ทำไมทหารบกไทยถึงชอบอาวุธรุ่นนี้ และอาวุธรุ่นนี้ของเขมรที่ทหารไทยชอบนั้นคืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยจากคลิปวิดีโอที่ทหารบกไทยเผยแพร่ออกมาเองนะครับ จะเห็นได้เลยว่าทหารบกไทยเนี่ยนะครับมีการถืออาวุธแบบนี้นะครับที่มีการใช้งานในกัมพูชา ให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่คือคลิปที่ทหารบกไทยถืออาวุธแบบนี้ และจากคลิปวิดีโอนี้ทหารบกไทยเผยแพร่ออกมาเอง จะเห็นได้เลยว่ามีการใช้งานอาวุธรุ่นนี้นะครับตามบังเกอร์เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ยอดนิยมมากนะครับ โดยอาวุธรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็คือปืนกลแบบ อาร์ พี ดี Machine Gun นะครับผลิตโดยสหภาพโซเวียตนะครับแต่ปัจจุบันก็มีเวอร์ชันก๊อปปี้จากมหามิตรแท้ของไทยคือจีนนั่นเองนะครับเรียกว่า Type ห้าสิบหก Machine Gun สาเหตุแรกที่ทหารบกไทยชอบเนี่ยก็คือความคลาสสิกนะครับเพราะมันมีการออกแบบที่คล้ายกับ เอ เค ก็คือจะมีไม้เป็นส่วนประกอบนั่นเอง และจากในข้อมูลปรากฏว่าสามารถใช้ขนาดกระสุน เจ็ดจุดหกสอง คูณ สามสิบเก้า มิลลิเมตรได้นั่นเองนะครับ และยังรองรับการยิงแบบตลับกระสุนหรือ drum magazine ได้นะครับ นี่เป็นจุดดีมากๆ เพราะสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง และมีขาตั้งติดมากับปืนให้เลยแบบนี้ โดยนี่เป็น อาร์ พี ดี เวอร์ชันจีนนะครับ จะเห็นได้เลยว่ามีความเหมือนกับ อาร์ พี ดี ของโซเวียตมากๆนะครับ แทบแยกไม่ออกเลย แต่จะมีในส่วนของเลขการผลิตด้านบนว่าเป็น ห้าสิบหก แบบนี้นะครับ และนี่คือภาพจำลองเนื้อเยื่อของมนุษย์นะครับ จะเห็นได้เลยว่าเมื่อกระสุน เจ็ดจุดหกสอง เนี่ยนะครับ ไหลเข้าเนื้อเยื่อของคนเนี่ย มันก่อให้เกิดการทะลุทะลวงแบบนี้นะครับ มีการระเบิดภายในของเนื้อเยื่อนั่นเอง เรียกได้ว่ากระสุนแบบนี้เนี่ยเป็นกระสุนที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูงมากนะครับ ยิงแล้วทะลุออกบาดแผลเลยนั่นเองนะครับ ถึงแม้จะไม่เป็นอุปสรรคต่อการรักษาเนี่ย แต่ก็เสี่ยงที่จะบาดเจ็บอย่างรุนแรงนั่นเอง และด้วยความคลาสสิกของมันนะครับ และการใช้งานที่ง่าย ความทนทานเนี่ยนะครับทำให้เป็นที่ชื่นชอบของทั้งทหารกัมพูชาและทหารบกไทยนั่นเอง